โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนทุกคนนะฮะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวหูฟัง 1 ตัวนะครับเพื่อนๆซึ่งหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังชื่อว่า Marshall Major V นะทุกคนอ่ะขออนุญาตหยิบกล่องมาก่อนนะทุกคนก็กล่องผมถอดวางเอาไว้นานแล้วนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วผมก็ใช้งานมาพักนึงแล้วนะครับ ตัวกล่องของ Marshall Major V นะทุกคนต้องบอกนะว่า สินค้าของ Marshall นะครับอันนี้เขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะผมซื้อมาใช้งานเองนะครับ ก็ถ้าใครที่ซื้อมานะครับทุกคน ต้องระวังของปลอมมานิดนึงนะครับทุกคนถ้าของแท้นะครับ ผู้นำเข้าโดยตรงจะเป็นร้านอาร์สนะฮะอาร์ชไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับทุกคนก็เขาจะเป็นร้านผู้นำเข้าตัวแทนผู้เดียวนะครับ ส่วนร้านค้าร้านซื้อทั่วไปอาจจะมีทั้งร้านของมาแชลเองร้านโปรแกดเจ็ตหรือว่าร้านมั่นคงอะไรเงี้ยคือจะมีหลายร้านทุกคนแต่ว่าต้องมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับเพื่อนนะครับสำคัญนะครับไม่งั้นนี่เสี่ยงเจอของปลอมสูงนะครับ ทุกคนก็มาดูสเปคกันครับทุกคนสเปคตัวนี้จะเขียนว่าเป็น Marshall Major V นะครับมีหูฟังมีรู 3.5 มิลลิเมตรเป็น Audio Card นะครับทุกคน Quick Start Guide มีภายในเล่มนะครับทุกคน Include in the box นะครับมี USB Type C Charge นะครับทุกคนตัวนี้ใช้เป็น Dynamic 40มิลลิเมตรนะครับทุกคนเป็น Driver 40มิลลิเมตรสองข้างนะครับรองรับได้สูงสุด 32 โอห์มนะครับแล้วก็ run สูงสุดที่ 20 เฮิร์ตซ์ถึง 20 กิโลวัตต์เฮิร์ตซ์นะเพื่อน แล้วก็ sensitivity ตัวนี้ผมไม่ลง detail ลึกแล้วกันนะตัวนี้ผมซื้อเป็นสีดำนะเพื่อน ก็สเปคโดยรวมแล้วนะครับทุกคนสมัยนี้นะครับทุกคนคือเรื่องหูฟังอ่ะผมอาจจะไม่ได้รู้อะไรเยอะเนาะต้องบอกว่าสมัยเนี้ยหูฟังส่วนใหญ่จะใช้ driver ประมาณ 40 มิลขึ้นนะครับสำหรับหูฟังที่เป็น full phone full phone อะไรเงี้ยทุกคนหมายถึงครอบหูแบบนี้นะเพื่อนด้านในกล่องครับก็จริงๆแล้วผมแกะมาแล้วล่ะมันไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนมีใบเสร็จครับใบเสร็จก็ราคาตัวนี้จะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆตามราคานะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนได้ช่วงโปรมาจะเหลือประมาณ 4,000 กว่าๆ 4,000 ได้ปลายครับทุกคนแล้วก็ด้านในจริงๆก็จะมีหูฟังตัวนี้มาให้นะครับเพื่อนๆตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านในก็จะไม่มีอะไรแล้วครับเป็นคู่มือครับทุกคน ส่วนสายชาร์จอยู่ด้านหลังนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แกะมาใช้ทุกคนก็เป็น Type C to Type C นะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันครับว่าในกล่องมีอะไรกันอีกนะครับเพื่อนอ๋อไม่ใช่ในกล่องสิมาดูกันว่าฟีเจอร์ของหูฟังมีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็หูฟังตัว Marshall Major ครับต้องบอกกันว่าไอ้กระเป๋าเคสตัวเนี้ยมันไม่มีมันไม่ได้มีแถมมาให้นะครับทุกคนผมแนะนำนะครับเป็นไปได้ซื้อได้ก็ซื้อนะทุกคนอันแค่ใบแค่ใบละ100-200นะครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมดี วิธีการใช้งานวิธีการใส่กระเป๋าก็เผื่อใครงงนะครับ เพราะว่ากระเป๋าใบมันจะพอดีกับหูฟังเป๊ะๆเลยนะด้านหนึ่งก็จะใส่สำหรับใส่พวกสายอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอีกด้านหนึ่งจะใส่หูฟังนะทุกคนวิธีการเก็บหูฟังนะครับให้เพื่อนๆนะครับหูฟังเข้ามาแบบนี้นะครับ ดึงเข้ามาให้สุดเงี่ยงก่อนนะครับทุกคนดึงเข้ามาให้แบบนี้เพื่อนจะเห็นนะครับซ้ายขวานี่นะดึงเข้ามาให้สุดล็อกก่อนนะครับตัวเหล็กจะขึ้นไปยาวๆสูงแบบนี้นะแล้วก็หักเข้ามาแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็ทำการบีบเข้ามาแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็ทำการใส่เข้าไปในกล่องแบบนี้นะเพื่อน ใส่พอดีเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าหูฟังก็จะหักนะครับก็แข็งแรงอยู่เนาะแล้วก็ทำการปิด
คุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีแฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ ที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง 50%พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผม
กล่องไปแบบนี้รูดซิปปิดได้เลยครับทุกคนก็จะเป็นการเก็บลงกล่องนะทุกคนเผื่อใครงงนะว่าเอ้ยทำไมกล่องหูฟังมันมาแล้วมันใส่ไม่ได้ อันนี้ก็บอกไปก่อนนะครับเผื่อใครไปซื้อกระเป๋าใส่เนาะในส่วนของหูฟังครับทุกคน <coughs> จริงๆตัวนี้ครับ มันจะมี driver ของเจ้าตัวหูฟังด้วยนะครับเพื่อนๆ driver ของเจ้าตัว Marshall เอง สามารถปรับอะไรได้เล็กน้อยครับทุกคนก็หลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของปรับปุ่ม เจ้าตุ่มจะเป็นปุ่ม M shortcut ตัวนี้ครับ Marshall shortcut นะครับให้เข้าในส่วนของ Spotify ที่เป็นแอปพลิเคชันฟังเพลงเนาะหรือว่าต้องการให้ปรับค่าต่างๆ ก็สามารถมาตั้งที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับทุกคนจริงๆปุ่มนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่ามันเป็นปุ่ม Quick Shot นะครับทุกคนก็คือแบบเข้าแอปฟังเพลงรวดเร็วอะไรเงี้ยกดหรือว่ากดหยุดกดเล่นซึ่งความเป็นจริงแล้วปุ่มหลักๆที่ใช้จะเป็นปุ่มนี้ครับเพื่อนๆปุ่มนี้ครับอย่าไปหมุนเล่นนะครับทุกคนเราไม่ได้มีไว้หมุนนะครับตอนแรกผมเข้าใจผิดผมนึกก็ไม่หมุนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งใช้ Marshall ครั้งแรกนะครับทุกคนก็ปุ่มตัวนี้ครับวิธีการใช้งานวิธีการเปิดก็คือกดค้างเอาไว้ครับ กดค้างเว็บนี้ครับทุกคนมันจะมีเสียงตึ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 งนะฮะก็คือผมไม่ได้ยินหรอกเพราะว่ามันเป็นหูฟังนะทุกคน แล้วก็เนี่ยครับ driver ด้านข้างจะเป็น 40มิลลิเมตรนะทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยออกครับ ต้องบอกว่าเป็น driver ที่เสียง <coughs> โทนเสียงครับให้เสียงกลางค่อนข้างจะเด่นพอสมควร แล้วก็ด้านเสียงแหลมกับเสียงต่ำนี่มาในโทนพอประมาณครับ เสียงต่ำผมมองว่าอาจจะน้อยไปนิดนึงด้วยความที่ว่าเขาเป็นหูฟัง full เป็นหูฟัง เต็มหูก็จริงแหละ แต่ว่าตัวหูครับคือหูอะถ้าใครที่เป็นคนหูใหญ่อะเพื่อนๆเวลาใส่ไปแล้วตรงนี้ผมจะบอกว่าแผ่น pad ตรงเนี้ย ear pad ตรงเนี้ยมันเล็กมากนะมันเล็กมาก ถ้าใครใส่ไปจะรู้เลยครับว่าจริง ๆ แล้ว หูฟังตัวเนี้ยมันเหมาะกับสำหรับคนที่หัวไม่ใหญ่มากมากกว่าเนาะเออแต่ว่าใครที่หัวใหญ่ก็อาจจะต้อง <coughs> ขออภัยด้วยนะ <coughs> มันอาจจะไม่ค่อยพอดีหัวนิดนึงซึ่งผมมาเป็นคนหัวใหญ่ทุกคนพอใส่ไปอ่ะเหมือนเสียงมันจะแบบเสียงมันจะลอดอ่ะเออเพราะงั้นก็มันจะมีอีกรุ่นนึงครับทุกคนที่เป็น Marshall รุ่นที่สูงกว่านี้ที่เป็น full phone มากกว่านี้แต่ว่ารุ่นนั้นเนี่ยจะราคาหลักหมื่นเลยคือ driver ด้านในอุปกรณ์ทุกอย่าง แทบจะคือสเปคมันเหมือนรุ่นนี้เลยครับทุกคนแต่ว่าตัวนั้นมี ANC นะครับคือมีตัวตัดเสียงด้วย เพราะงั้นก็ตัวนี้ครับราคา 5,000 กว่าบาทก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับทุกคนซึ่งผมอ่ะซื้อตัวนี้มาเพราะว่าผมต้องการเอามาใช้งานแทนนะครับใช้งานแทนจริงๆผมไม่รู้ว่าตัวไหนดีกันทุกคนเพราะว่าผมมี AirPods Gen 4 ที่เป็น ANC ด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังเปรียบเทียบกันอยู่เนาะปุ่มนี้ครับเหมือนที่บอกครับทุกคน คือขึ้นหน้าขึ้นบนนะครับขึ้นบนขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างคือการเพิ่ม volume up volume down นะครับทุกคนนะดูตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ซ้ายขวาคือการเปลี่ยนเสียงเพลงเปลี่ยนเพลงนะครับไปเพลงนี้ไปเพลงต่อไปไปเพลงกลับมาครับกดหยุดจะเป็นการหยุดเพลงอาจจะได้ยินเสียงเพลงนิดนึงครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ตอนนี้มีสาย 3.5 ครับสำหรับต่อเข้าเครื่องได้นะครับทุกคนเผื่อใครต่อเข้าเจ้าตัว <coughs> ตัวที่เป็น Pocket เล่นเพลงนะครับที่เป็นพวก DAC Amp นะครับก็สามารถ ขยายกำลังกับเสียงได้ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่า Marshall เขาจูนเสียงมาดีแล้วนะ แต่ว่าใครที่ได้หูฟังมาแรกๆอาจจะงงครับเฮ้ยทำไมเสียงมันดูจืดๆจางๆกันทุกคนนะผมแนะนำว่าไป burn สัก ประมาณ72ชั่วโมงอะผมตีไว้เลย3วันเต็มๆครับเปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆครับทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้เวลา burn ลำโพงพอสมควรเหมือนกันนะกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางเพราะตอนแรกที่ผมได้มาผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเสียงมันออกมาดูไม่ค่อยจะเพราะเท่าไหร่เลยคือปุ่มดอยรอบมันจะมีแค่นี้จริงทุกคนไม่มีเลยแล้วนะครับมีปุ่มเนี้ยปุ่มหลักเลย เวลาที่เพื่อนๆต้องการจะ ไปเชื่อมต่อบลูทูธตัวใหม่ครับให้เพื่อนๆนำครับทำการกด double click 2ครั้งครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับ มันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับสีฟ้ากระพริบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะฮะทุกคนทีนี้ก็ ไปเลื่อนดูที่โทรศัพท์หรือแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์ของเพื่อนครับว่าMajor V ขึ้นมาหรือยังครับหรือ Marshall Major V คือเป็นรุ่นตัวนี้นะครับก็โอ้โหหูฟังตัวนี้แหละเนาะ ก็ถ้าหาเจอแล้วก็ทำการ connect นะครับเพื่อนๆก็ตัวนี้หลักๆมันจะอยู่แค่นี้ครับเพื่อนๆ ตัวนี้หูฟังนี้สามารถ connect ต่อได้หลายเครื่องนะครับผมต่อ2เครื่องติดเลยนะแต่เวลาที่เขาเล่นแล้วเนี่ยเขาจะเล่นได้แค่ทีละ device หรือว่าทีละเครื่องนะครับสมมติเพื่อนต่อคอมอยู่ต้องการจะฟังโทรศัพท์ด้วยมันทำแบบนั้นพร้อมกันไม่ได้นะมันจะหยุดคอมก่อนแล้วมาฟังโทรศัพท์ต่อเนื่องอะได้แต่ฟังมาพร้อมกันทำไม่ได้นะครับทุกคนมันจะไม่เหมือนบางรุ่นนะถ้าอย่างหูฟังบางรุ่นอย่างหูฟังเกมมิ่งเจ้า Steel Series Nova X Nova X7 เนี่ยสามารถฟังได้ทั้งสามารถฟังได้ทั้งเจ้าตัว USB รับเลยแล้วก็บลูทูธเลยแต่ว่าตัวนี้เขาไม่มี USB รับให้นะเขามีแต่บลูทูธอย่างนะครับทุกคนก็ถ้าเป็นรุ่นแบบนั้นน่ะมันสามารถฟังได้ทั้ง2 device หรือ2อุปกรณ์พร้อมกันนะครับก็ที่บอกมาก็ประมาณนี้ครับทุกคนวิธีการเลื่อนเข้าเลื่อนออกก็ตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยครับเลื่อนแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวหักนะครับทุกคนอาจจะดูเหมือนเปราะบางเนี่ยจริงๆแล้วผมก็กลัวหักนะแรกๆแต่พอใช้มาพักหนึ่งเขาแข็งแรงมากนะครับเพื่อนๆ การออกแบบก็ถือว่าดูดีพอสมควรเลยแล้วก็ไม่ค่อยบีบหัวเท่าไหร่ครับที่ผมชอบมากเลยไม่บีบนะเห็นแบบนี้ก็จริงแต่ไม่บีบนะครับทุกคนสาระด้านในจะมีเขียน EST 1951962 ครับ estimate นะครับวันที่เขาS estimate นะครับวันที่เขาสร้างนะครับวันที่เขาผลิตขึ้นนะมาแชลวันเกิดนะครับวันเกิดเขานะครับทุกคนนะ ก็โดยรวมก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้น่าจะมีประมาณ3สีและก็มีสีดำสีชมสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลที่เป็นสีใหม่นะครับทุกคนก็จุดที่ควรระวังจริงๆแล้วก็พวกสายไฟพวกนี้นะครับทุกคนก็อย่าไปเล่นเขามากแล้วกันครับทุกคนเพราะว่าเขาไม่มี สายเลยนะ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าช่วงนี้จะเป็นเหล็กที่ไว้ปรับอย่างเดียว สายคือสายเส้นนี้เลย ถ้าขาดมีใครมาดึงปุ๊บนี่อาจจะเสียหายได้เลยนะทุกคนเพราะงั้นก็เป็นจุดอีกหนึ่งจุดที่ควรระวังแล้วก็ปุ่มนี้ครับอย่าไปหมุนเล่นนะผมไม่รู้ตอนแรกผมนึกว่าคือผมเคยเล่นดนตรีไงผมก็นึกว่าหมุนที่ไหนได้ไม่ใช่หมุนนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเฉยๆเนาะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการรีวิวเจ้าหูฟัง Marshall Major V ครับเพื่อนๆเป็นหูฟังหนึ่งตัวครับที่บอกเลยครับว่าน่าใช้ครับด้วยราคาด้วยอะไรด้วยผมมองว่า เหมาะมากครับทุกคนแต่ว่าราคาตัวนี้มันจะไปชนกับเจ้าตัว AirPods Gen 4 ที่ <coughs> เป็นตัวธรรมดาพอดี แต่ driver มันต่างกันครับทุกคนเพราะงั้นก็ ลองดูถึงวิธีการใช้งานครับไมโครโฟนและต่างๆผมอาจจะไม่ได้ test ให้ดูนะเพื่อนเพราะว่าผมเป็นสายใช้งานที่ต่อคอมพิวเตอร์เป็นหลักเพื่อฟังเพลงนะครับผมเป็นคนชอบฟังเพลงนะแล้วก็เหมือนที่เขาบอกครับทุกคนหูฟังตัวนี้ ชาร์จแบตหนึ่งครั้งใช้ได้มากกว่า 100 ชั่วโมง เรียกว่านานกว่า AirPods ด้วยนะครับทุกคนนี่คือข้อที่เป็นจุดเด่นนะ ผมมี AirPods Gen 4 ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยววันไหนผมจะเอา AirPods Gen 4 ANC มาเปรียบเทียบให้ดูด้วยตอนนั้นผมซื้อมาประมาณ 6-7,000 รวมไปถึง Edifier ที่อยู่ด้านหลังครับทุกคน 950 NB ผมก็มีนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนได้ดูนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ